ใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับ รู้สึกว่าถูกรังควานจากสิ่งชั่วร้ายนะครับ วิญญาณร้ายที่มองไม่เห็นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ สำหรับใครนะครับที่พบเจอนะครับเรื่องราวแปลกๆอยู่ตลอดเวลานะครับ เกี่ยวกับนะครับอาถรรพ์นะครับ เจ้าที่แรงหรืออะไรก็ช่างนะครับ เกี่ยวกับที่เป็นวิญญาณร้ายภูตผีปีศาจนะครับ และสิ่งนะครับสิ่งอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดี หรือจะโดนกระทำย่ำยีจากคุณไสยมนต์ดำ หรือผีนะครับ นะฮะต้องดูนะครับคลิปนี้นะครับจะมาบอกนะครับ เคล็ดลับนะครับวิธีแก้ให้ ทุกคนได้ทราบนะครับ อันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงนะครับที่เคยนะครับ ใช้นะครับแล้วเห็นผลมานักต่อนักนะครับ ตั้งแต่สมัยครูบาอาจารย์นะครับ ยันปัจจุบันนะครับก็ยังได้ผลดีนะครับ มีว่านอยู่หนึ่งชนิดนะครับที่ใช้นะครับในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือเรียกอีกอย่างนั้นก็คือภูตผีปีศาจนะครับ เราผีตนใดนะครับก็ต่างจะกลัวนะครับ ของชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือว่านพะตะบะนะครับ ว่านชนิดนี้นะครับครูบาอาจารย์แต่ละท่านนะครับ หมอตำแยสมัยก่อนเนี่ยมีไว้ติดตัว นะครับกันทุกคนนะครับ เวลาทำคลอด นะครับ เวลาไปทำคลอดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เขาจะเชื่อว่านะครับผู้หญิงที่กำลังคลอดนะครับ ก็จะมีจิตตกจิตที่อ่อนแอนะครับ มักจะถูก กระทำย่ำยีจากผีสางนะครับ ภูตผีปีศาจมารังควานนะครับ ทั้งเด็กแรกเกิดนะครับ หมอตำแยมักจะใช้ว่านชนิดนี้นะครับ ฝานเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็ว่าด้วยคาถานะครับ ผูกใส่ข้อมือเด็กหรือไว้ใต้หมอนใต้ที่นอนนะครับ และก็นะครับ คนที่เป็นนะครับ แม่นะครับก็ผูกไว้ในข้อมือนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกรังควานจากผีสางนางไม้พระภูมิเจ้าที่นะครับ สิ่งลี้ลับต่างๆ มักจะเกรงกลัวว่านชนิดนี้นะครับ แม้กระทั่งนะครับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หมอนะครับหมอต้องเรียกว่าเป็นหมอธรรมนะครับ ใช้ไร่ปอบนะครับ ที่มาสิงสู่ร่างคนนะครับ นะฮะว่านชนิดนี้นะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านคุ้มกันภัยป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจากการกระทำย่ำยีจากคุณไสยมนต์ดำนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นว่านพระตะบะ เป็นว่านที่มีฤทธิ์เยอะนะครับ วิธีการปลูกการเลี้ยงนั้นนะครับย่อมมีฤกษ์ยามในการปลูกการเลี้ยงและว่าด้วยคาถารดน้ำนะครับ ในวันสำคัญวันพระนะครับ ก็มีการบูชาว่านนะครับ จะทำให้ว่านพระตะบะนั้นมีอิทธิฤทธิ์ไม่เสื่อมคลายนะครับ หญิงเป็นประจำเดือนไม่ควรเข้าใกล้ว่านชนิดนี้จะทำให้ฤทธิ์ว่านนั้นเสื่อมนะครับหากผู้ใดนะครับรู้สึกว่าตัวเองนะครับถูกกระทำย่ำยีนะครับจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออาจจะโดนของดำคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับให้ลองเอาว่านชนิดนี้ไปปลูกดูนะครับถ้าเป็นที่นะครับเป็นเจ้าที่แรงนะครับหรือที่อาถรรพ์ที่สามแพร่งนะครับให้ปลูกบริเวณนะครับสี่มุมบ้านนะครับ นะฮะปลูกบริเวณสี่มุมบ้านนะครับ ก็จะแก้อาถรรพ์เจ้าที่นะครับที่บอกว่าเป็น พื้นที่อาถรรพ์นะครับเจ้าที่แรงต่างๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกว่านนะครับที่ มีนะครับฤทธิ์นะครับเกี่ยวกับนะครับป้องกันภัยอันตรายนะครับขับไล่ภูตผีปีศาจนะครับภูตผีปีศาจย้ำเกรงนะครับแม้ได้ยินชื่อนะครับก็ยัง นะฮะ รู้สึกกลัวนะครับถึงว่านชนิดนี้นะครับว่านพะตะบะนี่เป็นว่านที่ ถือได้ว่าเป็นว่านชั้นครูนะครับนะฮะ ทาง นะครับทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับคุ้มกันภัยขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะครับนับเป็นว่านดีอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผู้รู้มักจะปิดบังไม่ให้เปิดเผยนะครับสมัยก่อนถือว่าเป็นวิชานะครับที่ใช้เลี้ยงชีพนะครับเขามักจะปิดบังกันไม่ให้ใครรู้นะครับว่าเป็นว่านชนิดไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแทน Channel นะครับกับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับวันนี้วันพระอย่าลืมบูชาว่านกันด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ ตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับในสิ่งที่ตัวเองนั้นอยากจะให้สมปรารถนานะครับ ขอโชคได้โชคขอลาภได้ลาภนะครับ นะฮะหวังยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองหลั่งไหลนะครับก็ว่าเอานะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ